กูหายใจไม่ออกค่ะอยู่ตอนนี้
ไปซื้อหมวกมาเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ ซื้อตรงนี้
ที่ช็อปไหน
อาดิดาสค่ะ
ไม่ได้ที่นี่
เสียงอะไรคะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ เสียงฐานัน ไม่ใช่เสียงฉันฉันไม่ได้ทำ
ก็จะเป็นเสียงของธรรมชาตินะครับ เดินไปประมาณ 800 เมตรนะครับ เส้นทางนี้ก็จะถึงสระมรกตเลย
เหนื่อยมาก แค่นิดเดียวเอง
ยังไม่ถึง 800 เมตรเลยใจเย็น
ยังไม่ครึ่งทางนะคะ ยังไม่ครึ่งทาง
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
ต้นไม้ใหญ่มากครับ ดูดิ อันนี้เป็นต้นยางมันหมู ตอนนี้เสียงรอบๆคือดังมากเลยนะครับ มันก็จะเป็นป่าเหมือนได้ยินเสียงน้ำแล้วด้วย จริงๆ ตรงเนี้ยมันจะมีน้ำนะ เรารู้สึกว่ามันมีน้ำอ่ะ เมื่อก่อนมันจะมาถึงนี่เลยอ่ะ เป็นหน้าน้ำน้อยหรือเปล่าดูแลเจอสองสาวแล้วครับ ไม่ไปดูเหรอ ใสไหม น้ำใสไหม
ใสค่ะ อยากกินน้ำใสที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเหมือนกัน
สระชื่อสระชื่อเต็มว่าอะไรนะ
สระมรกต
อ๋อแต่ชื่อเต็มๆที่เรามาถึงที่นี่นะแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่คือสระม
สระอะไรนะ
เบนคะมีคำถามค่ะ
ว่า
หากเวลาเราอกหักหรือเราอยากแบบทำอะไรโง่ๆเนี่ยเรานั่งตรงไหนดีคะ
จริงๆเรานั่งที่ไหนก็ได้ เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเขาเป็นคนทำให้เราเป็นคนโง่
อุ้ยแรงมาก
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
สระมรกตเนี่ย มันเป็น แหล่งน้ำอุ่น มันจะมีอยู่3สระใช่ไหมครับพี่เบล
ครับ ตรงไหนบ้างพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีสระแก้วสระมรกตแล้วก็สระน้ำผุด เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับสระมรกตของเรา
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
มีตัวปลาด้วยเหรอ
มีค่ะ
แหวกว่ายกลางธาราเลยค่ะ สวยมาก
แบบวิวดีมาก หายเหนื่อยนะคะ 800 เมตร
ใครมากระบี่แนะนำ
ก็ถือว่าเป็น UNSEEN Thailand ลาไปเท่านี้แล้วเจอกันใหม่